ครับผม <laughs> จะพามาดูนะครับ เห็ด ในโรงของเรานะครับโรงเฉพาะกิจเนาะ เราใช้ชานบ้าน <laughs> ด้านข้างก็จะเป็นศาลาหลังเก่าของเรานะครับ ก็พอมีที่ได้ให้เห็ดวางนะครับ200ก้อนนี่แหละครับ100กว่า200ก้อนนะครับ ก็ทั้งแขนทั้งวางเรียงนะครับ แล้วก็ข้างบนก็เป็น ร่มเงา มีร่มเงาดี มีต้นไม้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันเย็นเราจะคลุมผ้ายางมิดชิดเลยนะครับ มาดูนี่ครับ ก้อนฟางของเรา เห็ดนางฟ้าหน้าที่3หน้าที่4แล้วนะครับ น่าจะเป็นหน้าที่3นะครับก้อนเบาแล้วนะครับ ออกรอบเลยนะครับ ถ้าเรากรีดเยอะนะครับกรีดเยอะเขาจะออกดกนะครับ แต่ว่าดอกจะเล็กแล้วก็ประกอบกับอากาศเย็นครับมีข้างล่างเราก็ต้องกรีดให้น้ำระบายออกนะครับ แต่เขาก็จะออกดอกมาอย่างนี้เนาะ นะครับ ก็โอเคเหมือนกันครับนางฟ้านางลมนะครับ เห็ด ที่สายฟาง <laughs> ส่วนใหญ่จะทำเน้นกันที่นางฟ้านางลมนะครับ ครับสวัสดีเช้านี้อากาศเย็นนะครับ โอเค